แบงค์ อาทิตย์รวยเหลือใช้ไม่ต้องรอให้ใครมาเลี้ยงเรียกว่าย้ายช่องแล้วรุ่งแล้วปังมากๆสำหรับพระเอกหนุ่มแบงค์ อาทิตย์เพราะเมื่อมีคนถามว่าเจ้าตัวเป็นใครมาจากไหนหลายคนจะคุ้นหน้าหนุ่มแบงค์ในช่องสามทำไมช่องสามถึงไม่ดันแบงค์ อาทิตย์ทั้งที่เขาแสดงดีมีเสน่ห์มักจะขโมยซีนพระเอกตลอดตั้งแต่เรื่องคิวปิกตอนแรกยังคิดว่าหลังจากจบจากคิวบิกแล้วคงได้เป็นพระเอกแน่แต่ล่าสุดเจ้าตัวได้ย้ายมาอยู่ช่องเจ็ดและได้ขึ้นแท่นเป็นพระเอกดังมากๆแถมยังได้ปลูกต้นรักกับนางร้ายหน้าสวยต่างช่องอย่างสกุลแต่ไม่วายหนุ่มหน้าหล่อคนนี้ก็ได้มีข่าวหลุดออกมาว่าปริศนาอักษรย่อมีออกมาให้ทายกันอีกแล้วล่าสุดมีข่าวอักษรย่อประมาณว่าพระเอกชื่อคู่ไฮโซหนุ่มเจ้าของร้านเพชรถูกไฮโซยึดของทั้งหมดที่เปย์ให้เพราะว่าฝ่ายชายเปิดตัวแฟนสาวทำตัวห่างเหินไม่เหมือนเดิมคนก็เลยพุ่งเป้าไปที่แบงค์ อาทิตย์มีโอกาสได้เจอกับสกุลแฟนสาวของหนุ่มแบงค์จึงได้ถามถึงข่าวที่เกิดขึ้นเหมือนว่าพระเอกชื่อคู่คือแบงค์ อาทิตย์ถ้าจะบอกว่าเป็นพี่แบงค์กับพี่ไฮโซคนนั้นความจริงกุลก็ได้เจอและสนิทกับพี่ไฮโซคนนั้นเขาเอ็นดูกุลมากเพราะฉะนั้นไม่มีเรื่องอะไรแบบนี้แน่นอนคือเราก็เห็นข่าวนี้แล้วกุลก็เห็นที่พี่แบงค์กับพี่ไฮโซคนนี้มาตลอดก็มีนัดทานข้าวกันแต่คู่นี้เขาไม่มีอะไรแน่นอนจริงๆพี่แบงค์เป็นคนไม่ออกมาพูดเรื่องพวกนี้คนเลยเข้าใจผิดในตัวเขาเยอะเราอยู่ด้วยกันสัมผัสได้ว่าเขาเป็นคนแบบนี้เขารู้ว่าเดี๋ยวต้องมีคนออกมาพูดแต่เขาเลือกที่จะไม่พูดดีกว่าซึ่งเราเป็นฝ่ายบอกให้เขาออกมาพูดบ้างให้คนอื่นเขารู้ว่าไม่ใช่กุลรู้สึกว่าบางเรื่องพูดได้คนจะได้ไม่ต้องเข้าใจผิดเขาอึดอัดเวลาคนมองแบบนี้อึดอัดนะคะเพราะไม่ใช่ความจริงหลายเรื่องคนอาจจะคิดว่าบ้านมีรถขับทำไมมีโน่นนี่นั่นซึ่งความจริงบ้านเขามีฐานะอยู่แล้วแต่เขาไม่พูดคนเลยคิดว่าเขาเกาะพี่ไฮโซความจริงเราเจอพ่อแม่เขารู้อยู่แล้วว่าทุกอย่างเป็นยังไงรู้มาตลอดว่าบ้านเขามีฐานะไม่ได้เกาะใครยืนยันว่าข่าวที่ออกมาไม่เป็นความจริงแน่นอนไม่ใช่แน่นอนจริงๆกุลเป็นคนตามข่าวเวลามีอักษรย่อก็สืบกันสุดฤทธิ์อยากรู้เหมือนกันในกลุ่มเพื่อนแต่ขอยืนยันว่าข่าวพี่แบงค์กับไฮโซคนนั้นไม่ใช่แน่นอนค่ะขอขอบคุณข้อมูลจาก โซเชียลนิวอัปเดต ดอท คอม ขอบคุณค่ะ